สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOWA Entertainment นะคะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงนะคะให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดในวันที่ 14 กันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ปูต้องขอฝากผลงานเพลงนะคะ ที่ได้แต่งเองนะคะ แล้วก็ร้องเองนะคะ บางเพลงก็มีอาจารย์มีเพื่อนๆมาร้องให้นะคะ ปูจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันค่ะ ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะคะ มาอ่านดวงกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 14 นะคะ คุณมักจะมีปัญหานะคะเข้ามานะคะค่อนข้างเยอะนะคะที่ ปัญหาเนี่ยมันจะเข้ามาเพื่อให้คุณได้แก้ไขนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณได้ แก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ คุณเนี่ยมักจะมีคนที่ห้อมล้อมในตัวคุณนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้านะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นนะคะ ก็จะมีคนรัก คนหลง คน เขาเรียกว่าชื่นชอบคุณนะคะ ให้ความเคารพคุณนะคะ คือไม่ได้ เน้นไปทางในเรื่องชู้สาวนะคะ แต่ว่า เน้นไปในทางในเรื่องของการเคารพนับถือมากกว่านะคะ คุณจะเป็นคนประเภทนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นนะคะ แล้วก็ดูแลใครหลายๆคนได้นะคะ คุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ เวลาที่คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณมักจะมี ความเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ อย่างมากนะคะ อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ถ้าคุณได้ทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ แล้วถ้าคุณทำแล้วนะคะ คุณก็จะทำมันได้ดีด้วยค่ะ อันเนี้ยปูก็ <laughs> พยายามพูดให้เสียงดังๆนะคะ ให้ไมค์มันดังนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่คุณกำลังทำงานนะคะ บางครั้งนะคะ คุณก็อาจจะได้ทำงานคนเดียวนะคะ อาจจะไม่ได้ทำเป็นหมู่เป็นก้อนนะคะ ถ้าคุณทำงานคนเดียวเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ให้คุณเนี่ย หาคนช่วยนะคะ หรือหาทางเลือกนะคะ หรือไม่บางท่านที่ ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ทำอยู่คนเดียวนะคะ มันไม่ดีนะคะ มันไม่ดีที่สุด มันอาจจะดีก็ได้ แต่มันไม่ดีที่สุดนะคะ ถ้าคุณอยากจะให้ดีที่สุดนะคะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือว่าอาจจะต้องหาคนมาช่วยนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ บางท่านอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเน้นไปในทางเจ้าของธุรกิจหรือว่าหัวหน้านะคะ แต่เน้นไปในทางเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของตัวเองนะคะ ทำงานด้วยตัวของคุณเองนะคะ อันนี้คือไพ่ออกแบบ เน้นๆเลยนะคะ คุณจะมีโอกาสก็คือได้เป็น เขาเรียกว่าเจ้าของตัวเองอ่ะ เจ้าของธุรกิจของตัวเองอ่ะนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ดีที่สุดต้องหาคนช่วยนะคะ มันถึงจะดีนะคะ เวลาที่คุณคบเพื่อนเนี่ยให้คบเพื่อนเป็นเด็กนะคะจะดีนะคะคุณจะมีความสุขนะคะ เวลาถ้าใครสอนอะไรคุณนะคะหรือว่าแนะนำอะไรคุณเนี่ยให้คุณตั้งใจนะคะตั้งใจฟังนะคะแล้วก็ทำตามนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ตามนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ ทางที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันอาจจะยากนะคะบอกแล้วว่าถ้าคุณทำคนเดียวน่ะยากแน่นอนนะคะมันอาจจะดีแต่ไม่ดีที่สุดนะคะคุณจะต้อง คือว่ามันเป็นทางที่ดีแหละมันเป็นทางที่ดีกว่านั่นแหละแต่ว่ามันเป็นทางที่ยากนั่นเองค่ะยังไงก็ต้องหาคนช่วยนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับครอบครัวนะคะเกี่ยวกับคนที่บ้านมากกว่านะคะเขาบอกให้คุณ follow นะคะถ้าคนไหนนะคะที่ เจ้าชู้นะคะก็เขาบอกว่าให้รักคนที่บ้านนะคะหรือรักคนในครอบครัวนะคะแต่ว่าคนไหนที่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วไปนะคะ ไพ่ออกในประมาณที่คุณเนี่ยจะรักคน ที่บ้านแล้วก็รักครอบครัวคุณมากนะคะประมาณนั้นนะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ชอบขอพรนะคะชอบสนุกกับชีวิตนะคะชอบเหมือนกับแบบ อาจจะชอบเล่นหวยก็ได้นะ <laughs> เป็นไปได้นะคนที่เกิดวันที่14นะคะไม่มั่นใจนะคะแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าคุณมักจะ มีความฝันนะคะแล้วก็สนุกนะคะกับชีวิตของคุณนะคะบางท่านเนี่ยอาจจะ ชอบแบบว่าคิดอยากจะมีนั่นมีนี่นะคะมีรถมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็จะสนุกกับมันว่าคุณอยากจะทำแบบนั้นแบบนี้นะคะหรือไม่ท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีการคิดหรือไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็มีการจัดการนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการขอพรอะไรประมาณเนี้ยค่ะชอบเล่นของขลังนะคะประมาณนั้นนะคนที่เกิดวันที่14นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งที่ดีนะคะดีกว่านะคะมันกำลังจะรอคุณอยู่นะคะคุณรู้นะคะว่าคุณจะต้องทำอะไรณตอนนี้นะคะ คุณก็มักจะมีคำถามนะคะกับตัวเองนะคะว่าคุณจะทำอะไรนะคะแล้วคุณก็จะรู้ว่าคุณจะทำอะไรนะคะบอกได้เลยว่าให้เดินหน้าต่อนะคะมันกำลังจะมีสิ่งที่ดีกว่ารอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปูขอดูในเรื่องของการเงินหน่อยนะคะการเงินเนี่ยมันไม่ออกก็แสดงว่าคุณน่ะไม่ค่อยมีปัญหานะคะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณให้นะคะคุณก็จะได้รับเหมือนกันนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบนะคะให้เงินนะคะ ก็คือ ทำอะไรก็แบบจะใจใหญ่นิดนึงนะคะ ก็เป็นเงินเงินทองทองนะคะ เก็บเงินเก่งใช้เงินเก่งเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังนะคะ ของคนที่เกิดวันที่ 14 ค่ะ แล้วก็เป็นแนวทางนะคะว่าคุณมีลักษณะดวงชะตาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้ปูด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ